ก็สวัสดีเช้านี้นะครับผมอันนี้ก็ พามาดูแปลง นะครับเบอร์20นะครับ จัสมินเบอร์20นะครับหลังจาก ที่หว่านปุ๋ยไปได้ประมาณ4วันแล้วนะครับ หว่านตอนอายุข้าว16วันนะครับ อันนี้ก็ เป็นพันธุ์ข้าวที่ตอบสนองนะครับกับปุ๋ยไวมากนะครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็ จะมาซ่อมข้าวนะครับ ตรงจุดที่ ข้าวบางหรือข้าวที่มันไม่ขึ้นนะครับ ก็ไล่น้ำไม่ตกด้วยไม่มีเวลาด้วยนะครับจะมี บางจุดนะครับที่ข้าว ไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็เป็นพันธุ์ข้าวที่ หลังจากหว่านปุ๋ยนะครับ4วันนะครับก็เขียวไวมากนะครับ นี่ครับคือ น้ำตอนนี้นะครับ จะสังเกตง่ายมากนะครับฤดูกาลนี้นะครับก็ ต้นข้าวนะครับก็จะไม่ค่อยแตกกอเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับเหมือนฤดูกาลแรกนะครับที่เราทำนาปรังนะครับ
ดูได้จากนาปรังรอบแรกนะครับที่ทำไปนะครับก็คือกข49นะครับอายุ16วันนะครับ ต้นอวบแล้วก็ใบเขียวมากนะครับสมบูรณ์มากครับรอบที่แล้ว
รอบนี้ถึงจะตอบสนองไวแต่ว่าต้นข้าวเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะครับต้นจะเล็ก นะครับ การแตกกอเนี่ยจะคนละเรื่องนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ต้นเล็กกว่า รอบที่แล้วนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยที่ใช้หว่านนะครับรอบแรกผมก็เป็นเต็มสูตรนะครับก็ ใช้ ยูเรียนะครับ4600 5 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ16 20 0นะครับ15นะครับ กิโลกรัมต่อไร่แล้วก็0060นะครับ5 กิโลกรัมต่อไร่นะครับผสมหว่านรอบแรกนะครับในช่วงอายุ16วันนะครับ จริงๆกำหนดหว่านก็15วันนะครับแต่ผม เลื่อนเวลาไปนิดนึงนะเป็นวันที่16นะครับ ก็ ตอบสนองปุ๋ยเร็วนะครับเขียวเร็วนะครับ แต่ต้นก็รู้สึกว่ายังบางอยู่นะครับ ต้นเล็กอยู่นะครับ ต้นยังไม่สูงมาก ตอนนี้วันนี้ข้าวก็ได้อยู่20วันแล้วนะครับ ก็พามาดูจุดนะครับที่ จะทำการซ่อมข้าวนะครับตรงไหนที่บางนะครับ ที่ข้าวขึ้นไม่ได้นะครับผม ช่วงนี้ ฝนยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีบรรยากาศครึ้มๆมานะครับ ฝนยังไม่ตกนะครับ ก็นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ นี่เลยนะครับจุดนี้ครับที่เราจะทำการซ่อมข้าวนะครับ นี่ครับ ที่ข้าวไม่ขึ้นนะครับ มีฝนตกแล้วก็น้ำท่วมขังนะครับ ไล่น้ำไม่ได้นะครับนี่ครับจุดนี้เลยนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะเหมือนกันเลยจุดที่จะซ่อมวันนี้